ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึงกับเกม Dragon Ball Dokkan Battle ผมครั้งนี้ก็จะมารีวิวตัวละคร อี ซี เอ สี่ ตัวผมนะ ที่เป็นตัวฟรีครับผมนะ อี ซี เอ สี่ ตัวของทีมจักรวาลเจ็ดนั่นเองนะครับผมอ่าในที่สุดก็ได้มารีวิวสักทีผมนะคือหลายคนก็จะเห็นว่าทำไมไม่รีวิวตัวละตัวไปอะไรอย่างนี้แต่ผมคิดว่ารีวิวไปเลยพร้อมกัน สี่ ตัวนะฮะไปเลยกันเลยดีกว่านะฮะในทีมที่ผมเอามาใช้ก็จะเป็นทีมของจักรวาลเจ็ดกับ Miraculous Awakening ก็จะเห็นว่าทำไมมีเคลมันติดมาด้วยนะฮะนะเดี๋ยวเรามาอ่านความสามารถของแต่ละตัวดีกว่าครับผมอ่ะตัวแรกผมนะโกคู ยู ไอ ตัวฟรีครับผม category ครับเป็นผู้นำของ Universal Saga นะจักรวาลต้องรอดคีบวกสาม Attack กับ Defense บวก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งก็โอเคใช้งานได้นะฮะเป็นผู้นำรองมากๆแล้วสำหรับเอาไปเล่นด่านที่แบบมันต้องใช้แบบเก็บ story สำหรับผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยได้อยู่ครับแล้วก็ Attack กับ Defense บวกเอ่อจะตี stack Attack กับ Defense ได้ครับผมนะแล้วก็ตี Supreme Damage to Enemy ดีมากๆความสามารถนะฮะเป็นตัว support ให้กับทีมครับผมนะจักรวาลต้องรอดคีบวกสาม Attack กับ Defense บวกเจ็ด สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีพลังโจมตีกับพลังป้องกันตั้งต้นมาให้หนึ่งร้อยยี่สิบครับผมแล้วก็มีโอกาสหลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมอ่าตัวนี้ผมก็แนะนำให้อัพเป็นเบิ้ลนะฮะอัพเป็นเบิ้ลนำไปเลยเพราะว่าจะได้ stack Attack กับ Defense ได้แล้วก็ผมก็ใส่ตัวนี้มาผมนะได้ฟรีมาจากด่านจอมมันบูผอมนะจอมจอมมันบูผอมไปเก็บได้แต่ละวันนะฮะได้มาก็เลยเอามาใส่ให้ครับผมแล้วก็ link skill ค่อนข้างโอเคนะอยู่กับตัวละครหกปีได้โคตรดีเลยด้วยถ้าใครไม่มีตัวสีม่วงหรือสีแดงเนี่ยใส่หกใส่คู่กับหกปีได้เลยครับเก่งครับตัวนี้นะทีมที่อยู่ได้ก็จะเป็นพวกเหล่าพวกนี้คืออยู่ได้ได้หมดเลยนะเก่งครับเก่งคือพอๆกับไอตัวตัว แอล อาร์ เลยนะแต่ว่ามันก็ยังจะด้อยกว่าแหละด้วยความเป็นตัวฟรี stat มันจะน้อยกว่าต่อไปผู้เฒ่าเต่าครับผมนะอีกหนึ่ง แอล อาร์ ที่เก่งมากๆเลยครับผมนะในทีมนี้เป็นผู้นำครับอ่าสำสิทธิ์สำนักเต่าครับผมนะคีบวกสาม เอช พี Attack Defense บวกหนึ่งร้อยยี่สิบครับผมแล้วก็ Massively Raise Attack หนึ่ง turn แล้วก็มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการ stun ศัตรูนะแล้วก็ถ้าไม่ตายใหญ่ครับบวกพลังโจมตี หกร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะผมแล้วก็ตี Mega Colossal Damage นะครับผมแล้วก็ seal Super Attack seal ถ้าไม่ตายศัตรูครับซึ่งก็ค่อนข้างใช้งานได้ทั้ง Super Battle Road แล้วก็ด่านยาวๆเลยแต่ด่านยาวๆคงใช้ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่เท่า Super Battle Road เนาะอันนี้ใช้ถ้าไม่ตายเล็กเนี่ยมีโอกาสติด stun มากกว่าไงอืมดีกว่าใช้ถ้าไม่ตายใหญ่แต่ถ้าไม่ตายใหญ่คือถ้ามั่นใจว่าปิดเกมได้ก็ใช้ไปเลยนะเพราะมันบวก หกร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือแรงมากแล้วก็เอ่อ passive มันมีพลังป้องกันตั้งต้นมาให้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบครับผมแล้วมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการหลบการโจมตีศัตรูรวมถึงถ้าไม่ตายนะแล้วก็เป็นตัว support ให้กับศิษย์สำนักเต่า Attack Defense บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คีบวกสาม จะชุบชีวิตเลือดเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่าตอนเริ่ม turn นะแล้วก็จะมีสองศัตรูเอ่อสองศิษย์สำนักเต่าอยู่ในทีมเนี่ยก็จะ heal นะฮะใช่ heal ถูกแล้ว ก็จะชุบชีวิตได้แล้วก็ heal เลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี Active Skill ด้วยนะฮะ หลังจากถูกโจมตี เจ็ด ครั้งหรือมากกว่าในการต่อสู้ก็แล้วก็มี ตัวศิษย์สำนักเต่าเนี่ยอยู่ใน turn เดียวกันเนี่ยสามารถใช้ Active Skill ได้นะฮะ เป็นเพิ่มพลังโจมตี ชั่วคราว Massively แล้วก็ Cause Damage to Cause Ultimate Damage นะผมนะ ยิงถ้าไม่ตาย Ultimate ใส่ศัตรูแล้วก็เพื่อนได้คีย์บวกเจ็ดด้วยนะหนึ่ง turn ดีอยู่ แต่ผมยังไม่ได้ใส่ skill off เลยนะ เหมือนแบบมันยังขาดขาดอยู่แต่ไปใส่เลยก็ได้นะ แต่เดี๋ยวค่อยไปใส่แล้วกัน แต่ว่าทีมที่อยู่ได้ก็คงจะเป็นทีมนี้แหละผมนะที่รู้สึกว่าเก่งสุดนะ แล้วก็คู่กับตัวฟรีได้ดีมากๆนะครับ ตัวฟรีตัวใหม่นะฮะ แล้วก็ สอง ตัวนะคือไอตัวคุริลินสิบแปดแล้วก็ผู้เฒ่าเต่าอยู่ด้วยกันได้ดีมากครับ เนี่ย อันนี้ก็แต่ว่าไอสี่สำนักเต่าเนี่ยต้องอยู่กับพวกแบบโกคูคุริลินก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ link skill นี้ไม่ค่อยได้ใช้ ใช้แต่หนึ่ง limit ได้อยู่แล้วไอพวกนี้คือได้ได้ดีมาก ต่อไป สิบแปดนะผมนะสิบแปดคุริลิน เป็นผู้นำจอยฟอร์สคีบวกสาม เอช พี Attack Defense บวกเจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือสีม่วงคีบวกสาม เอช พี Attack Defense บวกห้าสิบ เอ่อเพิ่มพลังโจมตี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะผมใช่ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ การที่แบบเพิ่มพลังโจมตี greatly อะไรเงี้ยยังไม่ได้ไปอ่านเท่าไหร่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะ ก็เพิ่มพลังโจมตี stack ได้ครับผม แล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วสีเหลืองเป็นสีม่วงนะครับผมนะ แล้วตอนเริ่ม turn ตีถ้าไม่ตายเบิ้ลแน่นอนถ้าเก็บคีห้าคีม่วง ห้า หรือมากกว่า แล้วก็ตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อการจำนวนโจมตีที่ทำไปครับผมมากที่สุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยแนะนำให้เป็นตัว stack เป็นตัว stack การพลังโจมตีพลังป้องกันได้เลยใช้เป็นเบิ้ลนะผมนะ เบิ้ลสิบเก้า จริงมันมีเบิ้ลได้อีกครับ เนี่ยผมเพิ่มมาละถ้าเป็นเวลห้านี่ก็ ยี่สิบ แล้วนะ แต่มันเป็นสีม่วงไงมันเลยให้หลบมาห้าครับผมนะ ถ้าไม่ได้หลบมา ถ้ามันเปลี่ยนเป็นสีอื่นเนี่ยก็น่าจะได้บวกคีหรือว่าบวก additional attack มาจะดีกว่านี้นะ ส่วน Link Skill Experience Fighter อยู่กับพวกนี้ได้นะอยู่กับผู้เฒ่าเต่าคุริลินดีสุดครับผมนะ เอ้ยผู้เฒ่าเต่าเทนชินฮังดีที่สุดนะครับ เพราะว่าลิงก์คู่กันได้ห้าลิงก์เลย เนี่ยเห็นไหมอยู่ด้วยกันได้โคตรดีครับ เนี่ยคือแบบแทบจะอยู่ด้วยกันได้หมดเลยครับ แล้วก็ทีมที่อยู่ได้ใช่ไหมทีมที่อยู่ได้ก็คงมีแค่ Join Force กับไอ้พวกนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่าตรงอยู่ได้ทีมน้อยมาก ถ้าทีมที่ดีที่สุดก็คงจะเป็น Representative อะ กับ Join Force นิดนึงครับ Join Force นะ เพราะว่ามันมีแบบ เขาเรียกว่าอะไร มีไอตัวนี้อยู่ได้ใช่ไหมแล้วก็มีแบบอะไรโกบูบอยอะไรมันก็ใช้ได้อยู่ ต่อไปตัวนี้ นะเทนชินฮังตัวนี้ก็เก่งครับ เป็นผู้นำครับผม ผู้นำชาวโลกคีบวกสาม เอช พี Attack กับ Defense บวกเจ็ดเจ็ดหรือตัวสีเขียวครับผมนะ ทีมสีเขียวคีบวกสาม เอช พี Attack กับ Defense บวกห้าสิบ นะ ก็เป็นค่อนข้างโอเคอะกับผู้นำอะนะ ใครที่ไม่มีเทนชินฮังหรือคุริลินก็ใช้ไอตัวนี้ได้ แต่จริงๆก็ไปใช้ตัวสองตัวนั้นดีกว่านะครับสำหรับทีม Earth Link นะ แล้วก็ มีโอกาส seal อ๋อ ตีแล้ว seal ถ้าไม่ตายผม แล้วก็ลด Attack กับ Defense เเป็น มีพลังโจมตีพลังป้องกันตั้งต้นมาให้ เจ็ดสิบ แล้วก็บวกพลังโจมตีพลังป้องกันอีก ยี่สิบ ต่อจำนวนการโจมตีที่ได้รับมากสุด เจ็ดสิบ ครับผม stack ได้อีกครับ แล้วก็เป็นผู้นำไม่ใช่ผู้นำ support ให้กับ ยู เจ็ด คีบวกสาม Attack Defense บวกสี่สิบ นะฮะ ก็เลยผมจะอัพคีมาเลยนะ เพราะอันนี้มัน lower attack defense ไม่ค่อยจะมีประโยชน์อยู่แล้ว มันไม่ได้ stack ไง มันก็แค่แค่นั้นอ่ะ ก็เลยคิดว่าใช้คีไปเลยดีกว่า เน้นแรงๆไปเลย เนี่ย แต่ว่ามีอัพหลบมาหน่อยครับ อัพหลบหกนะฮะ <laughs> ด้วยเลยนี้มา จริงๆควรไปอัพอย่างอื่นดีกว่า ส่วน link skill ก็อยู่กับ สิบแปด ดี นะครับ ผู้เฒ่าเต่าก็ดี ทีมที่อยู่ได้อยู่ Earth Link เหรอ Earth Link ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เอาจริง Earth Link ก็ต้องจัดทีม จัดทีม ยู เจ็ด ที่เป็นชาวโลกครับผมนะ จัดทีมแต่มันก็น้อยอ่ะ จัดทีม ยู เจ็ด ชาวโลกอะนะ ที่อยู่ได้ก็คงจะเป็น Representative กับ Universal Saga แค่นั้นจริงๆครับ อ่า อีกสองตัวคงไม่ต้องสาธยายผมนะ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัว support ให้กับจักรวาลต้องรอดนะผม เอามาคือ support ล้วนๆเลย คือมันจะเก่งขึ้นเมื่อมีคาลิฟูล่าไง แต่ผมไม่ได้ใส่มานะฮะ ไอตัวฟรี จริงๆถ้าใครมีคาลิฟูล่าก็ใส่คาลิฟูล่าได้ แต่คาลิฟูล่ามันไม่ติดนะฮะ Miraculous Awakening ก็ใช้ไม่ได้ ส่วนตัวนี้ตัวฟรีมาใช้ได้ครับ มันก็เก่งนะ หลบ ห้าสิบ ครับ แล้วก็โจมอ่ามีพลังโจมตีพลังป้องกันตั้งต้นมาให้ หกหก โอกาสหลบ ห้าสิบ อ่า แล้วก็จะบวกพลังโจมตี หกหกเปอร์เซ็นต์ หก turn นะผมนะ ตั้งแต่เริ่มก็คือนับไปครับ หก turn มันจะตีแรง แล้วก็จะบวกพลังโจมตีอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนการโจมตีที่ทำไปครับ ก็เลยอัพเบิลมาครับตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ก็อยู่คู่กับไอตัวตัวฟรีได้ดีมากๆเลย แต่อยู่กับตัว หก ปีไม่ได้นะครับ อยู่กับตัวฟรีได้แต่อยู่กับ หก ปีไม่ได้นะครับ จำไว้แค่นี้ก่อน อ่า แล้วก็สุดท้ายครับ แอล อาร์ หก ปี ซึ่งวันนี้ผมก็มาจากการเจอกับ Android Cell Saga แล้วกัน ผมว่าทีมนี้ก็น่าจะค่อนข้างจะปราบได้อยู่แล้วนะ ลองใช้ดู แล้วก็ใช้เซนโอผมนะ แน่ผมใช้เซนโอ โห แต่เซนโอนี่คือใช้ฟรีมได้โคตรแพงเลยนะครับเนี่ย แต่ไม่ได้ใช้ได้อยู่ครับ เอามาตีแรงๆ น่าจะอยู่ตลอดไปป่ะเซนโอ ไปครับ turn แรกมา โอ้โห turn แรกมาก็ไม่ดีแล้วครับ แต่ดีตรงที่ไอ้นี่อยู่ด้วยกันได้อยู่ turn แรกหยำฉาไม่น่ายากมั้ง โอเค ใช้แล้วครับเซนโอ ยินดีต้อนรับสู่เซนโอ World ขอดูหน่อยสิ เอ๊ะ ขอบคุณนะที่มา <laughs> เออ ผมโคตรชอบเลยว่ะ ผมโคตรชอบแอนิเมชันของอันนี้เลย ทำสวยนะ โอเค เริ่มแรกมาผมต้องให้ผู้เฒ่าเต่าจัดการ เฮ้ แต่ผู้เฒ่าเต่าไปเลยดีกว่าช่างมัน เอ๊ะอันนี้ ส่วนเคลผมเอามาแค่ support นะครับ ผมไม่ได้เอามาเป็น damage หลักอยู่แล้ว เพราะ damage มันไม่ damage คุณเธอไม่สูงครับ ยังไงผมก็เอามาแค่แท้งไม่ใช่แท้งเอามา sup ก็พอ มัน sup ทุกตัวครับ ยกเว้นมันจะไม่ได้รับ sup จากไอ้นี่เลย รับ sup จากเทียนเทนจินฮังผู้เฒ่าเต่าโอ้โหดูดิ นัดเดียวตาย <laughs> หยำจ๋าไม่อยากจะเชื่อ โอ้โห อันนี้ผมให้มันไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วกันนะฮะ ให้มันอยู่กับผู้เฒ่าเต่าไป รอบนี้ โอ้คุณลิลินจะโดนตีตายไปเนี่ย เสียวเสียวเหลือเกิน อ่ะ โอเค รอบนี้ก็ให้โกคู stack ไปก่อน ไม่ต้องรีบครับ โกคู stack ไป ด่านสุดท้ายเจอสีม่วงก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ เจอสีม่วงตอนท้ายอะ ถ้าโกคูมันตีตายขึ้นมาทำยังไงดีวะเนี่ย ไม่ให้มันตีตายเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันแรงด้วยนะเนี่ย อย่าตีตายได้ไหมอะ ขอ ขอนี่ก่อนได้ไหม ขอ stack คุริลินสิบแปดก่อน อย่างนั้นกูขอ stack ก่อน โอ้โห แม่งตายอย่างไวเลยแม่งเอ้ย ยังไม่ได้ ยังไม่ทันทำอะไรเลย โอเค อันนี้ผมอยู่ไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ เอ่อ อันนี้เฉยๆนะ อ๋อ อันนี้ได้แล้วไม่ต้องครับ ส่วนนี้ผมเก็บไว้ให้หกปีดีกว่า เพราะต่อนี้ได้โชว์ฟอร์มแน่นอน โอ้รอบนี้มันไม่ มันมาไม่พร้อมกันอีก ก็ต้องรีบ stack ว่ะ ไม่งั้นไปด่านยากแล้ว stack ไม่ทันตีไม่แรง เมื่อกี้ไม่ได้ stack ด้วยนะ สามล้านห้าตลอดเลยนะ คือคู่ลี่กับสิบแปดอย่างไงต้องอยู่กับผู้เฒ่าเต่าจริงๆครับ ถ้าไม่อยู่แม่งไม่ค่อยเก่ง <laughs> ไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยเก่ง โหแปดแสนไม่ขึ้นล้านเลยเหรอ ไอตัวนี้ ขึ้นล้านหน่อยเถอะ <laughs> เอ้ย โอเคมาปิดฉาก ไป ตอนนี้ก็เก็บหลอดด็อกคังไปก่อนนะฮะ ส่วนเคลไม่ต้อง เคลไม่ต้อง คือข้อเสียของไอตัวคุรี่สิบแปดอย่างนี้ก็อยู่ที่การเก็บคีย์ม่วงว่ะ คือมันแม้มันจะเปลี่ยนได้ก็จริงครับ แต่มันแบบมันต้องเก็บคีย์แบบเจาะจงครับ ถ้ามันไม่เก็บมันไม่จำเป็นต้องเก็บคีย์ม่วงเงี้ยมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แต่มันจำเป็นต้องเก็บคีย์ม่วง มาเจอกับพิกโกโลต่อ โอเค rotation นี้ดีครับผม เพราะว่ามีลูกแก้วห้าลูกให้นี่เลย สวยครับ ตอนนี้คือถือว่าโอเคแล้ว ตอนนี้ถือว่าโอเคแล้ว ทำได้แล้ว โอเค รอบนี้โอเคแล้ว รอบนี้ rotation นี้กำลังดีนะ โอ้โห มามันเปิดเลยครับ เปิดเลยถ้าไม่ตาย Hellzone Grenade เอ๊ะ หลบห้ากูทำงาน หลบห้ากูทำงานว่ะ เสียใจด้วยปิกโกโล หลบห้าฉันทำงาน ฉันแม่งดวงดี ฉันมันดวงดี หลบห้าฉันทำงานว่ะ เออแปดแสนครับ อีกรอบนึงครับ ได้ใช้แน่นอน คือถ้าตามเรื่องนี่คือถ้ามันยิ่งแบบสลับไอ้นี่ไปมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นไง อืม โหซ้ำอีกรอบสามรอบติดล้านสี่แหมแต่รอบนี้น่าจะติดมาจากอันนี้นะ ติดมาจากการเดินกระดานนะครับผม เรียบร้อยครับ ตีสามรอบติดเลย <laughs> เป็นตอนนี้บวกพลังโจมตีพลังป้องกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว จาก passive มัน โอ้ โอเคพวกเราเต่าสามล้าน <laughs> พวกเราเต่าถ้าคือถ้าถ้าถ้าตีหกถ้าตีถ้าไม่ตายใหญ่ไงคือสามล้านแน่ๆครับ ยังไงก็สามล้านอ่ะ โอเค รอบนี้ผมจะให้ยืนอย่างนี้ก่อนแล้วกัน อย่างนี้น่าจะดีสุด ซุปเปอร์เวจิต้าตัวนี้ พูดถึง art ตัวนี้ก็นึกถึงไอ้ตัวนี้อยู่นะ นึกถึงตัวใหม่อยู่นะ ตัวเก่าผมก็ไม่เคยหยิบมาใช้เลยเว้ย มันไม่มี มันไม่ได้เก่งครับผม แล้วก็หาเหรียญค่อนข้างยากเลยต้องทำ mission แต่ mission สำหรับผู้เล่นเก่าๆก็ไม่น่ายากเลยนะ mission ในการเก็บเหรียญ เก็บเหรียญเมฆทองอ่ะ คือมันต้องใช้เหรียญเมฆทองในการ awaken มันนะผม โอ้โห เบจิต้านี่โดนเอาโดนเอาเลยเว้ย มา แตกขึ้นไปครับ อืม โอ้ แม่งเล่นหลบเลยว่ะ เอ้ย แม่งเล่นอย่างนี้เลยว่ะ เล่นทำไม่ตายไม่ได้เล่นหลบ เล่นทำไม่ตาย ไป เออ โอ้โห เบา แม่งเบาอ่ะตัวนี้ตัวนี้มันเบาครับผม ขนาดเพิ่มมาอะไรขนาดนั้นโอเคได้ได้คีโอเคถือว่าโอเค แต่มันเบาครับผมแพ้ทาง สีเหลือง my god ไอ้รอบนี้เอาไงดี รอบนี้ข้างหน้าตรงนี้เยอะโอเคตรงนี้เยอะสี่ลูก อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <coughs> ไม่ได้แค่สี่ลูกเองอะ รอบนี้ไม่ได้เบิ้ลสองว่ะ โอ้ได้อยู่ครับทั้งตอนนี้มันยังไม่เก่งทั้งตอนนี้มันยังมันยังเบาอยู่ ทั้งตอนนี้ยังไม่เก่งถ้าไปเจอไอ้ด่านใครที่มันใช้สีเหลืองอีกวะถ้าจำไม่ผิด ใครมาใช้เหลืองอีกวะ โกคูเหรอก็ไม่ใช่นะใครไม่ใช้เหลืองอีกวะเหมือนจะไม่มีแล้วนะใช้เหลืองสุดท้ายมันสีม่วงต่อไปก็เป็นโกคูโกฮังโกฮังโกฮังม่วงอาจจะเป็นอันตรายต่อไอ้ตัวนี้หน่อยแต่เรามีตัวสีเหลืองทั้งสองตัวน่าจะทำ damage มันแรงอยู่ แต่ด่านต่อไปน่าจะเป็นด่านที่ยากที่สุดแล้วโกคูนะ <laughs> ไป support ให้เพื่อน อืม ลด defense ได้ครับไอ้ตัวนี้อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อ่ะไป เก็บไป โอ้โหสีม่วงอันนี้ขอเก็บไว้ให้นี่แล้วกัน เก็บไว้ให้ สิบแปดสิบแปดคุริลินไม่ได้ไหมวะผมรู้สึกว่าผมวาง route ผิดยังไงไม่รู้เหมือนตำแหน่งมันมันไม่ได้หลบสวย โอเคตีมาตีมาขอตีแม่งไม่ตีเลย อยากให้ตีก็ไม่ตีนะเอง อยากให้ตีมากเลยครับผม <laughs> ถ้าตีได้นี่คือแบบ มันจะจะได้ผมจะได้เก็บ stack การชุบได้ไงโหเกือบตายสวย นึกว่านึกว่าจะโดนตีตายด้วยโกคูแล้วโอเคจะได้ให้ทรัง stack ได้อยู่ต่อไปใครวะโดคังหมดไปก่อนเลยอย่าเพิ่งนะ ไอ้ยาแม่งได้โดคังหมดแล้ว ไม่เอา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 ได้ไหมโอ้ถือว่าใช้ไปแล้วว่ะ มันถือว่าใช้ไปแล้วอ่ะโอ้เสียดายว่ะไอ้นี่ stack ไม่พอ แม่ผมอยากให้โกใช้กับโกคูสีฟ้ามากกว่าครับถ้าใช้กับโกคู อ่าหกปีเนี่ยมันแรงกว่านี้ไงไอ้นี่มันยังไม่แรง ไอ้นี่มันยังไม่แรงโอ้โหไอ้เนี่ยตีแค่ แค่หน่วยสิบร้อยสองล้านเอง โคตรเบาเลย มันยัง stack ไม่พอ โอ้ย stack ไม่พอโว้ย ไม่ โอ้ยแม่งเอ้ย stack ไม่พอครับ stack ไม่พอ ถ้ามัน stack พอผมก็ไม่อะไรหรอกเว้ยแต่มัน stack ไม่พอ เออ อืม แต่แต่ถือว่าตีได้ดีมากเลยเนี่ย ตีได้แรงมาก เก็บไปสามหลอดก็โอเคแล้ว เก็บไปสามหลอด เฮ้ย เฮ้ยเกินโอ้โหมึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ มันหลบแล้วยิงเลยว่ะไอ้นี่แม่งฉลาดเว้ย เท่าไหร่โดนไปแสนหนึ่งก็ครึ่งหลอดปะโอ้ชิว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 โอ้ชิวเลยอ่ะโอ้ได้ฮิวด้วยครับเออดีมากนี่ก็ต้องให้เคียวอยู่กลางครับผมเป็นมันทำอะไรไม่ได้แล้ว เคียวต้องอยู่กลาง เคียวโดนหนักกว่า ยู ไอ อยู่แล้ว ยู ไอ มันยังไปหวังการหลบได้อยู่ ครบสามแล้วชุบได้แล้ว แต่ก็ต้องหวังว่ามันจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีนะ ลดเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีนะไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบมาปุ๊บเลือดไปถึงห้าสิบชุบไม่ได้ เอาตายเลยได้ไหม นะไม่ได้ครับไม่ได้ดีผมไม่ไม่หวัง ไม่หวังไม่หวังไม่หวัง เอ้ยโดนไปสี่หมื่นเลยอะ ว่า โอเคเกือบตายโอ้แม่งไม่ตายด้วยอะ เสียดายว่ะไม่ตาย ไม่ตายซะงั้น เฮ้ยไม่ได้อะ รอบนี้ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรงั้นเอาเอ้ยผมให้ตีแล้วกัน stack ไปก่อนเออเฮ้หลบห้าเราทำงาน หลบห้าฉันทำงาน นี่ อันนี้ stack ไปเท่าไหร่หรอวะลืมดู เอ้ยสองล้าน เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะ เนี่ยต้องให้เคลอยู่ด้วยกันอีกแล้วไม่อยากให้เคลอยู่ด้วยกันเลย คือเคลมาก็ดีแหละไม่ได้ support ครับแต่ว่า โอ้อยากให้โกฮังอ่ะคือยังไงผมก็อยากให้ ยู ไอ โอ้แต่ ยู ไอ อยู่ด้วยกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยู ไอ ไปอยู่กับตัวนี้แทนไม่เป็นไรช่างมัน ยังไงก็ต้องเล่น safe ที่สุดแหละเล่นยังไงก็ต้องเล่น safe ที่สุดครับ อืมหกสองล้าน ตีคีกอืม แต่โกคูนี้ไม่ไม่ตีเบิ้ลเลยนะไม่เบิ้ลไม่ตายเลยสังเกตมาแล้วไม่เบิ้ลไม่ตายเลย น่าจะน้อยลง อืมตรงนี้ว่าไงโอ้โหเก้าหมื่น หมดแล้วเคลเอามาซับล้วนๆเลย คือตอนแรกอะผมใส่สิบแปดฟ้าไปเว้ยแต่สิบแปดฟ้ามันทำอะไรไม่ได้ครับสิบแปดฟ้าคือแย่กว่าเคลอีกนะฮะ คือถ้าใครอยากจะจัดทีมแบบ ยู เจ็ด ก็ใส่สิบเจ็ด สิบแปดฟ้าไปแต่ว่าก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ครับ ไม่แนะนำอยู่ดี <gasps> โอ้ my god เอางี้ก่อน อ่ะไป ถึงห้าไหมไม่ถึงอีกช่างแม่ง ไม่ถึงก็ช่างมัน ยังไงผมก็โกคูน่าจะ stack มาพอครับถ้าไม่โดนไม่ตายก็น่าจะไม่ตายแหละ มันก็ไม่น่าจะโดน damage ขนาดนั้นผมว่า stack มาพอแล้วเว้ย โกคูเรา stack มาพอแล้วแทบจะ stack ทุกรอบเลย เออ โอเคมาใช้กับผู้เฒ่าเต่ากูเฉยเลยนะฮะ <laughs> เออโอ้ยเก้าหมื่น <laughs> เก้าหมื่นแล้วว่าโกฮัง เก้าหมื่นแล้วนะโกฮัง อืม เล่น dodgeball กันเฉยเออล้านห้าครับเนี่ยไม่ได้ตีอีกรอบหนึ่งเป็นไงเสียดาย เสียดายครับไม่ได้ตีอีกรอบ สองแสนเนาะ ดูอะไรโอ้เนี่ยเห็นปะคือแบบ stack พอแล้ว stack พอแล้ว stack พอ ต่อไปครับผู้เฒ่าเต่า ไว้อย่างงี้ อย่างงี้ดีดีดีอย่างงี้อย่างงี้โอเคอย่างงี้โอเค ผู้เฒ่าเต่าเก็บสีฟ้าไปไม่มีประโยชน์ อันนี้เก็บเขียวไปไอ้เก็บม่วงไปก่อน เปลี่ยนสีเหลืองไม่มีเหลืองเลยว่ะ โกคูฆ่าตายไหมถ้าโกคูฆ่าตายก็โอเคอยู่ไม่มีเหลืองเลยอ่ะ ไม่มีเหลืองเลยให้มันเปลี่ยนเหลืองซะหน่อยมา สองล้านห้าโอ้โห จุกจุกไปดิโกฮังมาครับโกฮังล่างนี้ตือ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  อ่าฮะอ่าฮะอืมมาหัวเราเตาส่งไป ชิโคโฮอุ้ยสองแสนอย่างเบาครับ <laughs> อย่างเบา ตอนนี้มันแพ้ทางแหละ แต่ไหมเรามีผู้เฒ่าเต่าคอยชี้แนะเราอยู่ครับคอยทำ damage ให้เราอยู่สามล้านเดี๋ยวเราเอาเป็นตัวหลักเลย เอาเป็นตัวหลักแทน ยู ไอ แล้วครับ เพราะยังไงผู้เฒ่าเต่าแม้จะคือผู้เฒ่าเต่าเป็นตัวที่ใช้ง่ายสุดนะในการชุบชีวิตน่ะ คือแค่แค่โผล่มาแล้วก็เลือดต่ำกว่าห้าสิบมันก็ชุบได้แล้วครับผู้เฒ่าเต่าคือง่ายมากถ้าจัดทีมที่ตรงตามคอนเซปต์มันนะ โอเคโกคูหกปีตัวฟรีหกปีตัวฟรี <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคมา อ่า เอาไงดีคือผมอยากใช้ผู้เฒ่าเต่าเป็นตัวนำเลยนะ งั้นผมเอาผมเอานี่ออกแล้วกันเอาผู้เฒ่าเต่านำไปเลยแล้วก็เอา ยู ไอ ตัวฟรีไปอยู่หลังสุดแบบ floater ไป ไอ้นี่ไอ้นี่แรงที่สุดครับเพราะโกฮังหลบเราไม่ได้ไง ในเมื่อโกฮังหลบเราไม่ได้ก็ เตรียมครับ ยัดอียัดอีฮังลงไหอืมสองล้านโอ้โหเกือบสามล้านว่ะ แม่งไม่สามล้านสักขอคลีหน่อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เออดีมากครับสองล้านละ stack มาถึงสองล้านแล้วนะเนี่ย โอ้ย stack สองล้านแล้วว่ะไอตัวนี้ เอ้ยดีว่ะผมชอบไอ้จริงนะเป็นตัวฟรีที่ผมชอบมากเลย ยู ไอ ตัวนี้เนี่ย หยิบมาใช้บ่อยแน่ๆไม่ตายหรอก มันตีทีละสองไงก็โดนเท่ากันอยู่แล้วครับ โอเคดีมากใช้กับตัวนี้ อย่าไปใช้กับเคลพอเสียวว่าเคลจะโดน เออโดนไปแสนกว่าเฉยๆเลยอ่ะเฉยๆเลยกูตีห้าล้านแล้วอ่ะโกฮังทำไมอ่ะทำไมอ่ะฉันตีห้าล้านแล้วอ่ะโกฮัง ฉันตีห้าล้านแล้วอ่ะฮะโกฮังอืมสองล้านแปดตาย โอ้ยเรียบร้อยเลยครับเออเป็นไง เป็นไง โอ้โห โอเค เราก็มาต่อกับมันตินี้ครับผมนะเรามาต่อกับ <laughs> lr 17 Freezer นะครับผมนะ รอบนี้อีกรอบหนึ่งมาสิบเจ็ด come on ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะมาไหมนะเนี่ยนี่คือผมเปิดสุดๆไปแล้วนะเว้ยถ้ามันหมดก็หมดแล้วจริงๆครับ โอ้ โอ้ซาตานขี่บูโอ้ my god โอ้ my god โอ้หนึ่งอย่าบอกนะอย่าบอกนะ อย่าบอกนะข้างตู้น่ะ นั่นไง เอส อาร์ สามตัวโอ้กำลังจะดีใจเลยปะโถเว้ย เออฟรีเซอร์ครับข้างตู้เอาดิ แม่ซาตานคีบูผมนึกว่าจะได้ดีอะเนี่ยนึกว่าซาตานคีบูไม่ได้แล้ววะ ฮะซาตานคีบูอู้ อู้ เอส อาร์ สามตัวไงผมก็ต้องได้อีกสองอะไปไหนละ เออโอ้โหทำไม เอส อาร์ ล้วนเลยวะ เออ เออ เอลวาเทอร์เลสโอ้โห โอ้โห ตัวอีกหนึ่งตัวที่ผมยังไม่มี อ้อโอเค คุ้มแล้ว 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 แอล อาร์ เทอร์เลส จะได้ลองใช้สักทีครับ โอ้ยเห็นเขาบอกว่าแรงนักแรงหนาผมนะได้เวลาลองใช้แล้ว โอเค ก็เตรียมรับชมนะผมนะ คลิปรีวิวเทอร์เลสเลยครับผมนะ โอเค ก็ขอจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป Dokkan Battle ดีต่อไปด้วยนะฮะ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม อย่าลืมเข้า Discord และอย่าลืมกดไลค์แฟนเพจเราด้วยล่ะ โอ้โห ได้เทอร์เลสเว้ย ปิดคลิปอย่างสวยงาม